มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ว่าที่สะใภ้เล็ก มิ้นต์ชาลิดามอบของขวัญพิเศษ ให้คุณปู่ไพวงษ์ในวันเกิดค่ะ เป็นภาพที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขนะคะ เมื่อว่าที่สะใภ้เล็กอย่างมิ้นต์ชาลิดานะคะ ได้มอบของขวัญสุดพิเศษที่ทำเองให้กับคุณปู่ไพวงษ์ในวันเกิด เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งในโลกโซเชียลที่เราเองมักจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะคะสำหรับคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์เจ้าของธุรกิจอันโด่งดังอย่างโบนันซ่าเขาใหญ่ ซึ่งเป็นคุณพ่อของหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์อดีตสามีนางเอกสาวแอฟทักษอรพักสุขเจริญค่ะ ที่มักจะลงคลิปความน่ารักขณะอยู่กับหลานสาวน้องปีใหม่ อยู่เสมอๆนะคะ และเมื่อปีที่แล้วคุณปู่ไพวงษ์ได้มอบเงิน หนึ่งแสน บาท ให้กับโรงพยาบาลบ้านแพ้ว เนื่องในวันเกิดอายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี โดยคุณปู่ไพวงษ์นะคะได้โพสต์ ระบุข้อความว่า เมื่อวานวันเกิดก็เลยเดินสายทั้งวัน สิบโมงเช้า บางกอกทูเดย์จัดโบว์ลิ่งการกุศล ลุงหิมาลัยไปช่วยร่วมทำบุญ หนึ่งแสน บาท รวบรวมเงินทั้งหมดได้กว่า ห้าแสน ไปช่วยคุณหมอพรเทพแห่งโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ช่วยเหลือคนยากไร้ เออ เขาเป่าเค้กวันเกิดให้ปู่ด้วยนะ ปีใหม่นั่นเอง และล่าสุดต้องบอกว่าอบอุ่นจริงๆนะคะ เมื่อว่าที่สะใภ้เล็กอย่างมิ้นท์ชาลิดานั้น มอบของขวัญพิเศษให้กับคุณปู่ไพวงษ์เนื่องในวันเกิดครบอายุ เจ็ดสิบหก ปี โดยงานนี้ภูผาได้โพสต์ ระบุข้อความว่า Happy Birthday Big Boss Lemon Cello ชาลิหมักเอง ว่าที่สะใภ้เล็กนะคะ มิ้นท์ชาลิดามอบของขวัญพิเศษให้กับคุณปู่ในวันเกิดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ